สวัสดีครับวันนี้มี L4018 เข้าใหม่1คันครับผม ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสวยๆเลยครับ 95% ขึ้นนะครับ รถจดทะเบียนปี 63 นะครับรถปีเดียวนะครับตัวนี้ครับ ขายอุปกรณ์3ชิ้นครับยางดีทั้ง4เส้นนะครับ ยางเต็มๆเลยนะครับ รถสวยๆนะครับดันหน้าเต็มๆครับผม คันนี้ 465,000 ครับราคาคุ้มๆเลยครับ นี่นะครับ รถสวยๆเลยครับสีเดิมๆทั้งคันนะครับ สีเดิมๆทั้งคัน ตัวนี้สีคานล่างก็เดิมๆนะครับ มาเดิมๆเลยครับ ห้องโดยสารสวยนะครับ นี่นะครับ ผานหลังเป็นผาน6ครับ226 Heavy Plus นะครับ ตัวนี้แทบไม่ได้ใช้งานเลยครับ รถทำงาน600กว่าชั่วโมงนะครับตัวนี้ครับ ด้านท้ายเดิมๆทุกจุดนะครับเดิมทุกจุดครับ เจ้าของรถรักษาดีมากครับทาจระบีไว้นะครับตามจุดต่างๆนะครับ PTO เต็มๆครับผม PTO เต็มๆเลยนะครับพร้อมเพลาลากนะครับ นี่เดิมทุกจุดเลยนะครับ เดิมๆเลยครับผม นี่นะครับรถเดิมๆเลยครับ ฝั่งนี้ครับ สายไฮดรอลิกสีสวยๆเลยนะครับ มาร์ค ต่างๆนะครับ ตัวนี้ทำงาน600กว่าชั่วโมงนะครับ627นะครับ เดิมครับ ถลอกนิดหน่อยครับตามการใช้งานมาบ้างครับผม นี่นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูครับผม นี่นะครับรถเครื่องดีเกียร์ดีเลยครับผมขึ้นลงครับผม ขึ้นลงเร็วนะครับ ผานหลังเต็มๆเลยนะครับผานหลังเต็มๆเลยครับเป็นผาน6นะครับ 465,000 บาทครับผม อุปกรณ์3ชิ้นครับ ได้ดันหน้าผานหลังโรตารี่ครับตาช้าง3ชิ้นนะครับ วิ่งดูครับ ขึ้นลงก็แจ๋วๆเลยครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ 95% ขึ้นนะครับ เครื่องแน่นเลยครับ เครื่องแน่นๆครับ ครับ รถสวยดูไม่ยากครับรถสวยดูไม่ยากเลยนะฮะ พร้อมใช้งานครับ 465,000 บาทครับผม ประมาณนี้ครับ นะครับเราดู ช้าๆเพิ่มเติมกันนะครับ มี กาดหน้ามาด้วยนะครับ ครับเดิมๆทั้งคันนะครับ เดิมๆทั้งคันครับผม ผานหลังก็เต็มๆนะครับผานหลังเต็มๆไปดูโรตารี่ครับ โรตารี่เป็นตัวนี้เลยครับ RX 165E ครับ ใบโรตารี่ก็สวยๆเลยนะครับยังไม่ได้ล้างนะครับ ใบเต็มๆนะครับ สกีข้างครบนะครับ สีเดิมๆเลยครับแทบไม่ถลอกเลยครับผม นี่นะครับลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ไม่เอี่ยมเลยครับ 465,000 บาทรถจดปี 63 นะครับ รถทำงานน้อยครับ600 กว่าชั่วโมงครับผม สำหรับ L40 คันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมสนใจติดต่อได้เลยครับ ร้านเราขายเป็นเงินสดแล้วก็จัดธกสนะครับผม สวัสดีครับ